สำหรับพระองค์นี้นะครับเป็นพระนาคปกเดี่ยวนะครับ พิมพ์เล็กนะครับ กุพระบรมธาตุนาดูนนะครับ พระนาคปกเดี่ยวพิมพ์เล็กกุพระบรมธาตุนาดูนนะครับ ซึ่งเป็นพระเนื้อดินเผานะครับ ที่มีอายุเก่าแก่กว่า 1,300 ปีนะครับ สำหรับพระกุพระบรมธาตุนาดูนนะครับ เป็นพระที่สร้างขึ้นนะครับในยุคสมัย รุ่งเรืองของอาณาจักรนครจำปาสีนะครับ สมัยธารวดีนะครับ ยุคขอมโบราณนะครับ ซึ่งมีอายุยาวนานกว่า 1,300 ปีนะครับ พระกุนาดูนนะครับ มีการขุดค้นพบนะครับ อย่างเป็นทางการนะครับ พร้อมกับพระบรมสารีริกธาตุนะครับ ครั้งแรกครับ เมื่อปีพ.ศ. นะครับ 2522 นะครับ การค้นพบนะครับจะพบแตกต่างจากพระกุอื่นๆนะครับ ของประเทศไทยนะครับ พระกุอื่นอาจจะอยู่เฉพาะในเจดีย์นะครับ หรือว่าในสถูปนะครับ แต่ว่าสำหรับพระกุนาดูนนะครับ จะอยู่ทั่วไปเลยนะครับ ตามบริเวณพื้นดินนะครับ บริเวณพื้นดินทุ่งนานะครับ ทุ่งนา การขุดนะครับก็ในช่วงแรกๆนะครับ ก็ขุดลงไปอาจจะไม่ลึกมากนะครับ แต่ล่าสุดนะครับที่มีการขุดเมื่อปี 55 หรือปี 66 นะครับ ก็จะขุดใช้แมคโครนะครับ ขุดลงไปจนถึงชั้นน้ำบาดาลนะครับ ชั้นตาน้ำนะครับ แล้วค่อยพบเจอพระนะครับ แต่พระก็จะอยู่คะไปทั่วนะครับ อยู่คะไปทั่วนะครับ แล้วแต่ว่าจะเจอตรงไหนนะครับ บางองค์อาจจะเจออยู่ในชั้นที่ไม่ลึกมากนะครับ หรือบางองค์อาจจะอยู่ในชั้นตาน้ำเลยก็เป็นได้นะครับ สำหรับพระองค์นี้นะครับ เจอเมื่อปีนะครับ เมื่อปี 50 นะครับ ซึ่งเป็นการขุดที่ไม่เป็นทางการนะครับ การขุดเจอนะครับ เรามาดูลักษณะพระกุนาดูนกันเลยนะครับ สำหรับองค์นี้นะครับ ถือว่ามีความสมบูรณ์มากนะครับ มีความสมบูรณ์มาก พระกุนาดูนเป็นพระดินเผาทั้งหมดนะครับ เป็นพระดินเนื้อดินเผาทั้งหมดนะครับ จะไม่มีที่เป็นเหล็กไหลหรือว่าเป็นแร่เป็นอัญมณี จะไม่ใช่พระกุนาดูนนะครับ เป็นการแอบอ้างหรือมโนขึ้นมานะครับ พระกุนาดูนแท้จะเป็นเนื้อพระพิมพ์ดินเผาเท่านั้นนะครับ ทั้ง 40 พิมพ์นะครับ จะเป็นทั้งพิมพ์ดินเผาทั้งนั้น เดี๋ยวคลิปต่อๆไปนะครับ จะได้ นำมาให้ชมนะครับว่ามี เนื้อ และมีพิมพ์ใดบ้างนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับ เรามาดูกันที่ องค์นี้ครับ พระ กุนาดูนนะครับ พิมพ์เล็กนะครับ พระนาคปกพิมพ์เล็กกุพระบรมธาตุนาดูนนะครับ ซึ่งเป็นรุ่นที่ เป็นองค์ที่นะครับ ได้รับความนิยมนะครับสำหรับพิมพ์นี้นะครับ ได้รับความนิยมและก็มีของเลียนแบบ ของเก๊นะครับ ออกมาอย่างมากมายนะครับ ผู้ที่ อยากมีไว้บูชาเช่าหาก็ต้องศึกษากันให้ดีนะครับ ราคาเช่าหาก็ สูงนะครับสำหรับองค์นี้นะครับ มาดูนะครับนี่ครับ เป็นพระดินเผานะครับ องค์นี้เนื้อออกโซน มะขามเปียกนะครับ ดูนะครับ ดูคราบกุนะครับ ดูคราบกุเห็นไหมครับ จะเป็นคราบหินปูนนะครับ จะเป็นคราบหินปูน นะครับคราบกุ อยู่ทั่วทั้งองค์นะครับ อยู่ทั่วทั้งองค์ ถึงแม้ว่าพระจะอยู่ในน้ำจะได้แช่น้ำมาแค่ไหนนะครับ หรือต่อให้เราเอาไปแช่น้ำตอนนี้นะครับ พอปล่อยทิ้งไว้สักพักนะครับพอพระเริ่มแห้งคราบกุก็จะมีขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ มีขึ้นมาเหมือนเดิม ครับ นี่ครับ ส่วนคราบดำๆนะครับ สันนิษฐานว่าน่าจะ โดนเกี่ยวกับ เชื้อราที่อยู่ตามชั้นดินนะครับ อยู่ตามชั้นดินนะครับ จะไม่มีเม็ดแร่หรือว่ามี อัญมณีใดๆทั้งสิ้นนะครับ นี่ครับ ด้านหลังครับ นี่ครับ ดูด้านหลังนะครับ จะมีรอยเหมือนมีเม็ดข้าวเม็ดอะไรนี่ครับ เชื่อว่านะครับ น่าจะ ตอน กดพิมพ์นะครับ ได้เอาวางไว้นะครับทำให้เกิดรอยขึ้นมาแบบนี้นะครับ พระเก่าแก่อายุกว่า 1,300 ปีนะครับ นี่นะครับ ต้องเข้าใจ ธรรมชาติของพระก่อนนะครับ พิมพ์ทรงนะครับ เพราะว่าของเก๊ของเลียนแบบก็มีมากมายนะครับ การได้มาต้องมีความน่าเชื่อถือด้วยนะครับ ว่าได้มาจากที่ใดนะครับ สำหรับองค์นี้ ผมก็ได้มาเองกับมือเลยนะครับ ได้มากับมือนะครับ คือสามารถ ขุดหาได้เองนะครับ ขุดหาได้เอง ซึ่งจะมีการขุดอยู่ทุกปีนะครับสำหรับพระกุนาดูนนะครับ ได้บ้างได้ น้อยบ้างมากบ้างก็แล้วแต่นะครับ แต่ จะมีการขุดมีการค้นหาทุกปีนะครับ ในห้วงประมาณ นี่แหละครับ ช่วงประมาณ หลังจาก เสร็จเกี่ยวข้าวเสร็จงานนางานอะไรนะครับ ชาวบ้านนะครับที่อยู่ว่างๆนะครับ ก็ได้พากัน ขุดหาสมบัตินะครับ ที่อยู่ ใต้พื้นดินนะครับ ก็คือพระนะครับ สำหรับการขุด ก็ลงไปนะครับ ก็จะเจอทั้ง ของใช้ไม่ว่าจะเป็นหม้อไห เครื่องใช้โบราณต่างๆนะครับ เครื่องปั้นดินเผานะครับ มีให้พบเห็นนะครับ อยู่เป็นจำนวนมากนะครับ ซากแตกปรักผักพังนะครับ สำหรับพระก็ ยัง พอมีให้ได้เจอบ้างนะครับ แต่ สำหรับ พระนาคปกเดี่ยวพิมพ์เล็กแบบนี้นะครับ พบเจอน้อยครับ พบเจอน้อย แล้วก็ ไม่ค่อยนะครับ ไม่ค่อยมีใครเอาออกมาให้โชว์หรือ ให้ชมเท่าไหร่นะครับ แค่หาดูยังหาดูยากเลยนะครับ อย่าคิดที่จะครอบครองอะไรประมาณนี้นะครับ หาดูยังหาดูยากนะครับ สำหรับพระ พิมพ์นี้นะครับ ที่สวยสมบูรณ์และแท้นะครับ และแท้ด้วยนะครับ นี่นะครับ พระกุณาดูนนะครับ อยู่ในดินมาเป็นเวลานับพันปีนะครับ อยู่ในชั้นดินชั้นน้ำ ผ่าน กาลเวลานะครับ แต่ว่ายังคงรักษาสภาพและ ความสวยงามของศิลปะไว้ได้เป็นอย่างดีนะครับ สำหรับพระองค์นี้นะครับ คราบกุชัดเจนนะครับคราบกุขึ้นชัดเจนนะครับ ต่อให้เราเอาไปล้างไปแช่น้ำนะครับ ไปล้างไปแช่น้ำพอปล่อยไว้สักพักนะครับ พระแห้งแล้วนะครับคราบกุก็จะกลับมาปรากฏเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งคราบกุนะครับเป็นคราบ หินปูนนะครับคราบหินปูนเกาะนะครับ พระนาดูนนะครับ จะแตกต่างจากพระกุอื่นๆนะครับ พระกุอื่นๆอาจจะพบในเจดีย์ในสถูปนะครับ ที่อยู่รวมๆกันนะครับ แต่สำหรับพระนาดูนนะครับ จะพบ อยู่ตามพื้นดินนะครับ ทั่วไปบริเวณ นะครับ บริเวณใกล้เคียงกับที่ ขุดพบพระบรมสารีริกธาตุนะครับ ก็คืออยู่ ทางฝั่งซ้ายมือนะครับ ก่อน ถ้าเราเดินทางเข้าอำเภอนาดูนจะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ ติดกับห้วยนะครับ ติดกับห้วยสำหรับสถานที่ในการขุดพบนะครับ พระกุนาดูนนะครับ พระนาดูนนะครับ กุพระบรมธาตุนะครับ ซึ่งอยู่ห่างจากกู่สันตรัตน์ประมาณ 1 กิโลเมตรได้นะครับ ประมาณ 1 กิโลเมตรได้นะครับ สำหรับสถานที่ ขุดค้นพบนะครับ ซึ่งในปัจจุบันนะครับก็ยังมีการแอบขุดหรือว่าลักลอบขุดกันอยู่นะครับ นี่นะครับ ศึกษานะครับ ศึกษาก่อนจะสะสมนะครับ พระกุนาดูนนะครับ ดูลักษณะนะครับ ดูลักษณะศิลปะ และดูคาบกุความเก่านะครับ ความเก่าที่สำคัญนะครับ คือความเก่าที่ มนุษย์ยุคปัจจุบันเรายังไม่สามารถทำได้นะครับ นั่นก็คือ ความเก่าของพระองค์พระนะครับ นี่ครับ องค์นี้ขุดค้นพบนะครับ เมื่อปี 2500 นะครับ 49 นะครับ นี่นะครับ การแตกกุครั้งใหญ่ๆนะครับ ของพระกุนาดูนคือแตกครั้งแรกก็เมื่อปี 2522 นะครับ และครั้งต่อมาก็ที่ยิ่งใหญ่นะครับ ที่แบบมีผู้คนไปขุดมากมาย ก็เมื่อปี 2555 นะครับ และปี 66 ก็มีการขุดค้นพบ อีกนะครับ เป็นจำนวนหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ดูคาบกุครับ